สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมารีวิว Integrate Amp ยี่ห้อ Technics นะครับ เป็นรุ่น SU-V40 นะครับ ก็เป็นแอมป์สำหรับฟังเพลงโดยเฉพาะนะครับ ซึ่ง สามารถเสียบลำโพงได้ 4 ช่องนะครับ ไปดูด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มีปุ่มปรับโทนเสียงนะครับ 2 ปุ่ม แล้วก็มีปุ่มปรับ balance นะครับ แล้วตรงนี้นะครับตัว speaker ว่าเราจะเลือก main หรือเลือกตัวรีโมทนะครับ ก็เดี๋ยวด้านหลังจะมีคือ main เนี่ยได้คู่หนึ่ง ตัวปุ่มรีโมทตรงนี้ก็ได้อีกคู่หนึ่งนะครับ มีช่องสัญญาณเข้าตามนี้เลยนะครับ แล้วก็มีปุ่มปรับตัวเสียงนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นแอมป์ Class AA นะครับ ซึ่งเป็นเกรดของยี่ห้อ Technics นะครับ ตัวนั้นเนี่ย AA นี่ก็คือเป็นเกรดที่สูงกว่า Class A นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับ volume นะครับ ในส่วนของแอมป์ตัวนี้เนี่ยด้านกว้างจะกว้างอยู่ที่ประมาณ 43 เซนโดยประมาณนะครับ กว้างประมาณ 43 นะครับ แล้วก็ส่วนสูง 10 เซนนะครับ ลึก 26 เซนนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยี่ห้อนะครับ แล้วก็ใช้ไฟ 100 โวลต์นะครับ อันนี้เป็นแอมป์ของญี่ปุ่นโดยตรงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ไฟ 100 นะครับ ใช้ไฟบ้านเราต้องมีหม้อแปลงนะครับ ขนาด 125 วัตต์ มีช่องเสียบไฟนะครับ ในกรณีมีเครื่องเสียง หลายตัวก็เสียบออกจากตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับลำโพงจะมี 2 ชุดนะครับ เป็น main ตรงนี้ก็คือ main นะครับ แล้วก็เป็นรีโมทตรงนี้ใช้ได้ทั้งหมดนะครับ ผม test ดูแล้ว นะครับ แล้วก็มีช่องเข้า เป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเข้าช่องไหนก็ไป ด้านหน้าก็คือไปกดช่องนั้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ลองมาฟังเสียงกันดูนะครับ ว่าเสียงสำหรับแอมป์ตัวนี้นี่เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันนะครับสำหรับแอมป์ตัวนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมใช้ลำโพงคู่นี้ในการเปิดนะครับ นี่นะครับ เป็นลำโพง 3 ทางยี่ห้อ Pioneer นะครับ รุ่น S-X707 โอเคนะครับ ตัวรับสัญญาณก็จะเป็นตัวบลูทูธตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรับสัญญาณเข้าแอมป์นะครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันเลยนะครับ
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้ว อย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครขวางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีความหนาม ถ้าเธอค้านถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์
โอเคครับ ขอจบรีวิวแอมป์ Technics ตัวนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ